สวัสดีครับไกด์ล้านนาครับจาก YouTube Channel The Guide ล้านนานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
เทคนิคนะฮะ รอดอนะครับ ในประจวบเนี่ย เทคนิค วิเลจ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับภายในกองบิน 5 ครับตรงนี้เป็น
ได้ ขึ้นไปเที่ยวหมวก
ทางขึ้นเขา
มา
ล้อมหมวกนะครับ
จะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับผม
ได้มาเป็น ประโยชน์ในการเก็บ
ข้างบนนั้นเป็นจุดชมวิวที่สวยมากนะครับนี่ก็เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ
เทคนิคนะฮะ
ขึ้นไปบนกองบินนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดในการถ่ายภาพนะครับ บอกว่าห้ามถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ที่กดภาพสนามบินนะครับ
น้องท่านดนตรีที่มานะครับสนใจถุงมือก็เรียนเชิญได้ครับเพราะว่าหินจะคมมากเลยนะฮะอาจจะเป็นอันตรายได้ถุงมือนะครับเป็นจะขลานะ
หรือพื้นที่ทหารนะครับเป็น พื้นที่ทางยุทธศาสตร์นะครับ
จะคมนะ ก็มาได้นะครับ
ช่วงแรกที่เราขึ้นนี่ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าไม่เตรียมมาก็มานะ ใส่ถุงมือนี่จะปลอดภัยมากนะครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีด้วยนะ ข้างบนเนี่ย เฮดก็มาประจำ
ครับนี่ก็เป็นจุดบน เขาล้อมหมวกนะครับผม
ผมว่าโอเคนะ
สุดยอดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าวประจวบนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าวมะนาวครับ
โอ้โหสวยด้านข้าง
ครับ แล้วพบกันใหม่ที่ YouTube Channel TheGuidelanna ครับผม ขอบคุณครับ